สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ ก็หลังจาก ไม่ได้ทำคลิปมานะครับ เป็นเวลานานนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูวัวทดลองนะครับ ของสหกรณ์โพนยางคำนะครับ ก็มีอยู่ 6 ตัวนะครับ มาดูความ แตกต่างนะครับ หลังจากที่ได้ทำการขุนมาแล้ว 4 เดือนนะครับ วัวชุดนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่าวัว มีการเจริญเติบโตที่ดีมากนะครับ นี่ครับวัว 6 ตัวนะครับ เดี๋ยวพามาดูทีละตัวนะครับ เริ่มจาก ดูช่วงท้ายของวัวก่อนครับตรงก้นนะครับ มีความแตกต่างแล้วก็ อ้วนครับอ้วนมากเลยนะครับวัว ทำการทดลองนะครับ ตัวแรกครับ ตัวที่ 2ครับ แต่ทีนี้จะพามาดูข้างหน้านะครับ มาดูน้ำหนักครับ ซึ่งนี่ก็เป็นวัวทดลองอาหารนะครับ ของสหกรณ์โพนยางคำนะครับ อย่างตัวแรกนี้นะครับ นี่ครับ ชื่อเหลืองทองนะครับ น้ำหนักขุนที่แรกนะครับ น้ำหนักอยู่ที่665นะครับ ตอนนี้729กิโลแล้วนะครับ ตัวที่2ครับ น้ำหนัก เริ่มขุนนะครับ836ครับ ตอนนี้909กิโลแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่มากครับ ถึงอายุประมาณ 1 ปีก็น่าจะ 1,000 กิโลนะครับ ตัวที่3นะครับ เริ่มขุนที่แรกนะครับ721กิโลครับ ตอนนี้800กิโลแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่ประมาณ เกือบ80กิโลนะครับ นี่ครับต่อมานะครับตัวที่4นะครับขุนที่แรกนะครับ624กิโลนะครับ ตอนนี้704กิโลแล้วนะครับ เริ่มขุนไปได้4 เดือนครับ ชุดนี้นะครับ ตัวที่5นะครับ เริ่มขุนที่แรกนะครับ606โลนะครับ ตอนนี้629ครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ น้ำหนักไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ มาดูตัวสุดท้ายนะครับ เริ่มขุนที่แรกนะครับ680ตอนนี้717กิโลแล้วนะครับ ก็พามาดู วัวขุนทดลองอาหารนะครับ ของสหกรณ์โพนยางคำนะครับ จำนวน6ตัวนะครับ ก็ คลิปนี้ก็พา มาดูวัวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปมา เกือบ น่าจะประมาณเกือบเดือนเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ก็ยัง จะหาคลิปใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาคลิป ใหม่ๆมาให้ดู ในครั้งต่อไปครับ คลิปนี้ ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ